โอ้ยได้ไหมน่ะ ทำไรเสี่ยงแหละ โอ้ ค่อยๆนั่นน่ะวิ่งไปเนี่ยจะไปเบรกฉุกเฉินไม่ได้นั่นน่ะ เอาไม่เชือกผูกไหมเนี่ย อ้าวแล้วมาท่าไหนวะเสี่ยงไว้โอ้ยตายห่าเลย วันนั้นขอยเบียร์เหมือนกันเนี่ยมาใหญ่อย่างนี้แหละ
โอ้ยเหยียบมาเป็นร้อย
โอ้ ขอยเบียร์เนี่ยมันน่าจะประมาณคันนี้แหละมันหนักแอดเลยเนี่ย4 ประตูใส่ เบาๆเด้อค่อยๆไป มีของไอ้ที่ทำทางเนี่ยมันอันหนึ่งมา น่าจะ120ความกว้างมันอ่ะเมตร 20
อันนี้ก็เมตร 20นะครับ
เมตร 20ใช่ไหมอุ้มมันอุ้มท่อได้เลยอ่ะท่อมันเม็ดเดียวใช่ไหมมันเอาอันนี้ วางเลย มันวางท่อวางคนเดียว วางคนเดียวเห็นมันทำฮะ คนอื่นแม่งมีปอปลานู่นนี่นั่นยุ่งไปหมดเลยนี่ถ้าใหญ่ๆเงี้ยวางคนเดียวได้ โอ้แน่ โอเค อันนั้นเดี๋ยวค่อยมาเอา ครับโอเค ต้องถามมัน ถามมันดู น่าจะไม่ทันหรอมั้งวันเนี้ย มันเชื่อมใช้เวลานะ ว่างานชิ้นใหญ่ด้วยมันกลึงช้าไงมันไม่เหมือนชิ้นเร็วไอ้ชิ้นเล็กชิ้นเล็กมันเดินรอบจัดได้
ได้ไหมวันนี้
น่าจะไม่ทัน
ได้กี่ร้อย
เว้ย ทันหรอก นี่นาฬิกามันเดินไปเรื่อยเดี๋ยวมันไม่ได้หยุดเดี๋ยวครับ เอาพรุ่งนี้ไป วันนี้น่าจะไม่ทัน เหมือน น่าจะไม่ทันหรอกพรุ่งนี้ไป เดี๋ยวทำด่วนมากมันไม่ค่อยสวย ต้องให้ช่างมีเวลานิดนึง นี่แหละ มันจะทำได้สวย ครับครับครับ ครับแค่นี้ก่อนครับ นี่ควานสี่รู ขาตั๊กแตน ปุ๊งกี๋ ออกอยู่เลยเนี่ย ออกเป็นรูใหม่ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า